แฟนสาวของ Liam Payne โพสต์ข้อความเผยถึงแพลนแต่งงาน Kate Cassidy แฟนสาวของ Liam Payne ซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ออกมาแสดงความรู้สึกเป็นครั้งที่ สอง ครับ หลังจากการจากไปของ Liam Payne เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม Kate Cassidy ได้โพสต์ข้อความความทรงจำระหว่าง Liam Payne กับเธอบน Instagram ในวันครบรอบ หนึ่ง สัปดาห์ของการเสียชีวิตของเขา จากการกระโดดลงมาจากระเบียงชั้นที่ สาม ของโรงแรมในบูโอโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินาครับในโพสต์ดังกล่าวนะครับ Kate Cassidy เขียนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ตัวของเธอเองหัวใจแตกสลายในแบบที่ไม่สามารถบรรยายได้ นอกจากนั้นแล้วยังเล่าถึงความรักและความใกล้ชิดระหว่างกันครับ โดยบอกว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดและเป็นรักแท้ของเธอครับ ในโพสต์ดังกล่าวนะครับ Kate Cassidy ยังได้แชร์โน้ตที่ Liam Payne เขียนเอาไว้เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนครับ ที่เปิดเผยว่าเขามีความตั้งใจจะขอเธอแต่งงานปีหน้า โดยรายงานชันสูตรเบื้องต้นเปิดเผยว่า Liam Payne อยู่คนเดียวขณะเสียชีวิตครับ และได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการตกลงมาจากที่สูง รวมถึงมีสารเสพติดในร่างกายครับ ซึ่ง Kate Cassidy ที่เดินทางไปอาร์เจนตินาพร้อมกับ Liam Payne ได้โพสต์ข้อความใน TikTok ว่าเธอเดินทางกลับมาคนเดียวไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุครับ นอกจากนั้น Liam Payne จะปล่อยเพลง Do No Wrong ซิงเกิลแรกหลังจากเสียชีวิต ซึ่งเป็นซิงเกิลที่ทำงานร่วมกับแซมพาวที่ตอนแรกประกาศออกมาแล้วครับ แต่สุดท้ายก็มีอันต้องเลื่อนออกไปก่อน เพราะยังต้องการไว้อาลัยการจากไปของ Liam Payne อยู่ครับ โดยหลังจากเกิดเหตุเศร้ากับ Liam Payne นะครับ ผลงานทั้ง ห้า อัลบั้มของ One Direction ก็กลับเข้าชาร์ต Top สี่สิบ ในสัปดาห์นี้ครับ โดย Midnight Memories จากปี สองพันสิบสาม ขึ้นสู่อันดับ สิบสาม ครับ ตามมาด้วยอัลบั้ม โฟร์ ในอันดับที่ ยี่สิบสอง Take Me Home ในอันดับที่ ยี่สิบห้า และ Up All Night ในอันดับที่ สามสิบแปด ครับ โดยเพลงดังหลาย ๆ เพลงก็กลับเข้าชาร์ตด้วยเช่นเดียวกันครับ เช่นเดียวกันกับผลงานเดี่ยวของ Liam Payne สาม เพลงก็กลับมาอยู่ในชาร์ตด้วยเช่นเดียวกันครับ